กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่เรานำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้น แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค ในขณะเดียวกันนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำถึงนวัตกรรมดูแลสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้น smart สดใสและดูดีไปตลอดกาลในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมาพูดถึงภาวะน้ำหนักเกิน จนส่งผลต่อไขมันพอกตับนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไร และจะมีวิธีการรักษาแบบไหนบ้าง ไปติดตามด้วยกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมีคำถามมาว่าภาวะที่น้ำหนักเกินแล้วก็เกิดไขมันพอกตับเนี่ยจะมีผลเสียต่อร่างกายอย่างไร แล้วก็มีวิธีรักษาอย่างไรนะคะ ภาวะที่น้ำหนักเกินเนี่ยทุกคนเนี่ยจะทราบมาก่อนและที่หมอเคยอธิบายว่า น้ำหนักเกินก็เพราะว่าเรา intake มากกว่า output ก็คือเรากินมากกว่าการใช้พลังงานนะคะเพราะนั้นพอเรากินเนี่ยทุกอย่างที่กินเข้าไปเนี่ยก็ต้องไปผ่านกระบวนการที่ตับจะมีหน้าที่เนี่ย ทำเมตาบอลิซึมคือ ทำการเผาผลาญนะคะทำให้สิ่งที่เราทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือน้ำตาลเนี่ย มีการเอามาใช้หรือเก็บสะสมถ้ามันมีเกินก็จะเก็บสะสมเป็นไขมันเพราะนั้นตับเนี่ยเซลล์ตับเป็นที่แรกที่จะต้อง มีการเปลี่ยนตรงนี้ก็จะเป็นที่แรกที่มีไขมันมาสะสมที่เซลล์ตับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะ ถ้าเราดูชิ้นเนื้อของตับจะพบว่ามันจะมีฟองของไขมันอยู่ที่เซลล์ตับเลยหรือเรียกว่า fatty liver หรือไขมันพอกตับซึ่งอาจจะดูได้จากอัลตราซาวด์ด้วยนะคะอย่างคุณหมอเนี่ยไปตรวจที่ท้องเราด้วยการไถคลื่นเสียงเครื่องตรวจขึ้นด้วยคลื่นเสียงเนี่ยจะพบว่าเซลล์ตับของเราเนี่ยจะไม่เหมือนภาวะของคนที่ปกติคนที่มีไขมันพอกตับจะเห็นว่าตรงเซลล์ไขมันเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนดูเป็นมันมีฟองของไขมันอยู่ตรงนั้นนะคะตรงนี้ก็คือบอกให้รู้แล้วว่าเราเริ่มมีไขมันพอกตับไขมันพอกตับก็ทำให้ตับทำงานได้น้อยลงและเกิดตับอักเสบค่ะถ้าเป็นมากๆเนี่ยแล้วเราเจาะเลือดจะพบว่าค่าการเอนไซม์ของตับเนี่ยสูงขึ้นแสดงว่าเราเนี่ยมีปัญหาในการที่มีไขมันพอกตับจนตับอักเสบแล้วถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยไขมันที่พอกตับเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นผังผืดก็จะกลายเป็นตับแข็งนะคะตับแข็งก็จะเป็นการทำงานที่ไม่สมบูรณ์แล้วเพราะว่า มันแข็งไปซะแล้วเป็นผังผืดปล่อยไปนานๆอีกพักใหญ่ๆก็จะจากตับแข็งก็จะกลายเป็นมะเร็งตับได้เพราะฉะนั้นนี่คือโทษของการที่เราอ้วนมีน้ำหนักเกินเนี่ยแล้วก่อให้เกิดปัญหา เฉพาะเรื่องตับนะคะ ก่อนหน้านี้หมอเคยพูดว่าปัญหาเรื่องอ้วนเนี่ยจะมีอีกมากมาย เช่นทำให้อ้วนนานๆก็เกิดภาวะดื้ออินซูลินเป็นเบาหวาน เป็นเส้นเลือดคอเลสเตอรอลมาเกาะนะคะทำให้เส้นเลือดมีการติดแตกตันง่ายไปจนถึงทำให้หัวใจต้องทำงานหนักมากเพราะต้องบีบ เลือดไปเลี้ยงทุกอวัยวะรวมทั้งเซลล์ไขมันด้วยทำให้หัวใจโตได้เป็นโรคหัวใจได้ แล้วก็คนอ้วนเองเนี่ยจะทำให้โอกาสความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งสูง แล้วก็อายุขัยเนี่ยสั้นกว่าคนผอม อันนี้คือโทษของการที่มีน้ำหนักเกินนะคะ เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วเนี่ยถามว่าจะมีวิธีรักษาอย่างไร ถ้าเอาเฉพาะเรื่องไขมันพอกตับนะคะ ว่าจะมีวิธีรักษาอย่างไรเนี่ยอันดับแรกก็คือว่าถ้าเพิ่งเป็นเนี่ยเราปรับปรุง วิธีการทานอาหารของเราเสียนะคะ ก็ลดแป้งและน้ำตาล เพราะแป้งและน้ำตาลจะต้องมาเปลี่ยนเป็นไขมันที่ตับนะคะ งดแป้งและน้ำตาล ทานผักให้เยอะนะคะ ผลไม้ที่หวานก็คือน้ำตาลนะคะ ก็ต้องระวังเช่นกัน งดอาหารที่ทำให้ไขมันพอกตับ รวมทั้งแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ พวกเหล้าเบียร์มันก็เป็นน้ำตาลชนิดหนึ่ง เมื่อก็ต้องมาเปลี่ยนที่ตับทำให้ตับทำงานหนักนะคะ ตรงนี้อันดับแรก 2เนี่ยก็มีถ้า จะมีทางศาสตร์การแพทย์องค์รวมนะคะ ก็จะเน้นเรื่อง การใช้สมุนไพรโดยเฉพาะตรีผลาของการแพทย์แผนไทย พบว่าสามารถลดไขมันพอกตับได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ทำได้แล้วก็เน้นเรื่องวิตามินซีค่ะ วิตามินซี high dose เนี่ยเขาพบว่ามันไปสามารถเพิ่มพลังงานในการทำงานที่ตับและทำให้ตับกลับมาสมบูรณ์ไปจนถึงสารกลูตาไทโอนเอง ก็สามารถมาฟื้นฟูเซลล์ตับได้ แต่การฟื้นฟูก็ไม่เท่ากับการไม่ไปโหลดงานให้ตับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกก็คือการกินค่ะ อยู่ที่ปากของเรานะคะ กินให้ถูกต้องแล้วก็อย่าตามใจความอยาก แต่ให้คิดถึงประโยชน์แล้วก็ความคุ้มค่าในการที่จะดูแลสุขภาพไปได้ในระยะยาวนะคะ ก็เป็นเกร็ดฝากเล็กๆน้อยๆเราก็ง่ายๆลดน้ำหนักก่อนเลยค่ะ แล้วก็งดอาหารแป้งและน้ำตาล ช่วยให้เบาการทำงานของตับภาวะไขมันพอกตับลดลงได้ มันก็ร่างกายมีการซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็จะช่วยให้ทุกอย่างฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ มีปัญหาทุกๆปัญหาเนี่ยแก้ไขได้โดยเฉพาะปัญหาด้านสุขภาพค่ะ ดร.วัน The Miracle of Holistic Healing ค่ะ ก็อัศจรรย์แห่งศาสตร์การแพทย์องค์รวมเพื่อการบำบัดค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดร.อรวรรณกลับมาตามกันต่อนะคะว่าคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอะไรมาฝากกันบ้าง ต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ